วิธีการ import ส่วนของ Header แล้วก็ Footer ให้กับเว็บไซต์ของเรานะครับ ส่วนของ Header ก็คือส่วนที่อยู่บนสุดของเว็บไซต์นะครับ ซึ่งส่วนของ Header เนี่ยนะครับ จะเป็นส่วนที่เอาไว้ใส่โลโก้แล้วก็เมนูของเว็บไซต์นะครับ ต่อมาส่วนของ Footer นะครับ ส่วนของ Footer ก็คือส่วนที่อยู่ล่างสุดของเว็บไซต์นะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือบริเวณที่มีสีดำนะครับ สำหรับ Footer จะมีอยู่ สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกอยู่ด้านบนนี้นะครับ จะเป็นส่วนที่เอาไว้ใส่ widget ต่างๆนะครับ ส่วนแถบที่อยู่ด้านล่างนะครับ จะเป็นส่วนที่เอาไว้ใส่ลิงก์ Copyright นะครับ โอเค เราไปเริ่มต้นทำการ Import ส่วนของ Header แล้วก็ Footer มาใช้งานกันนะครับ ให้เรามาที่ส่วนของหลังบ้านของเว็บไซต์ของเรานะครับ เสร็จแล้วมาที่แถบ Divi นะครับ ไปที่ Theme Builder ตรงส่วนของ Theme Builder นะครับ เราจะเห็นว่ามี Default Website Template นะครับ ซึ่งส่วนของ Website Template นี้นะครับ จะมี สาม ส่วนประกอบกันนะครับ ส่วนแรกก็คือ Header นะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือ Body นะครับ ส่วนที่ สาม ก็คือ Footer นะครับ ถ้าเรากลับมาดูส่วนของหน้าบ้านของเว็บไซต์นะครับ เราจะเห็นส่วนของ Header อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนของ Body อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ส่วนของ Footer อยู่ล่างสุดนะครับ โอเค ผมกลับมาส่วนของหลังบ้านนะครับ วิธีการ Import ส่วนของ Header เข้ามาใช้งานนะครับ ให้เราคลิกที่ Add Global Header นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่แถบ Build Global Header นะครับ ให้เราทำการคลิกเลือกที่แถบ Choose Premade Layout ตรงเครื่องมือตรงกลางนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่เครื่องมือ Import นะครับ ไปที่แถบ Import นะครับ คลิกเลือกไฟล์นะครับ เสร็จแล้วไปที่โฟลเดอร์ Element นะครับ ในโฟลเดอร์ Element นะครับ เราจะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ Header แล้วก็โฟลเดอร์ Footer นะครับ คลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ Header นะครับ ในโฟลเดอร์ Header นะครับ เราจะเห็นว่ามีรูปแบบของ Header ห้าสิบ รูปแบบนะครับ ซึ่งรูปแบบของ Header นะครับ ผมได้ทำเป็นรูปภาพ screenshot เอาไว้ให้นะครับ สามารถคลิกเข้ามาดูได้ที่โฟลเดอร์ Screenshot นะครับ ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ผมได้ทำเป็นรูปภาพตัวอย่างของ Header เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ตัวอย่างของ Header นะครับ ก็จะมีตัวเลขกำกับอยู่นะครับ โอเค ผมจะทำการเลือกตัวอย่างของ Header ที่ สามสิบ เข้ามาใช้ในเว็บไซต์ของผมนะครับ กลับมาที่หน้าเลือกไฟล์นะครับ ผมก็จะทำการเลือกไฟล์ Header ที่ สามสิบ นะครับ เมื่อเลือกไฟล์แล้วนะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม Import นะครับ ก่อนจะไปทำการแก้ไขนะครับ ให้เราคลิกที่ Save ก่อนนะครับ ปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วมาคลิก Save ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะลองกลับมาดูส่วนของหน้าบ้านนะครับ ลอง refresh หน้านี้ดูนะครับ ผมก็จะได้รูปแบบของ Header ใหม่เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ของผมนะครับ สำหรับวิธีการแก้ไขส่วนของ Header เบื้องต้นนะครับ ให้เรากลับมาที่หน้า Theme Builder นะครับ คลิกที่แก้ไขนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเอาเมาส์มาวางลองดูนะครับ เราก็จะเห็นเครื่องมือแก้ไขแสดงขึ้นมานะครับ ผมจะลองแก้ไขส่วนของโลโก้ให้ดูนะครับ สำหรับวิธีการแก้ไขรูปแบบแบบนี้อาจจะยากหน่อยนะครับ ให้เราทำการแก้ไขรูปแบบนะครับ มาที่ สาม จุดด้านล่างนี้นะครับ ผมจะมาที่เครื่องมือ Wireframe View นะครับ โอเค การแก้ไขรูปแบบแบบนี้จะทำให้เราแก้ไขได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมมาที่เครื่องหมายฟันเฟืองนะครับ เสร็จแล้วผมจะทำการเปลี่ยน Image ให้มันเป็นรูปภาพโลโก้ของเรานะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วทำการอัปโหลดไฟล์รูปภาพโลโก้ของเรานะครับ เลือกไฟล์รูปภาพโลโก้ของเรานะครับ เมื่อเราเปลี่ยนโลโก้แล้วนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เราก็จะเจอแถบเมนูลิงก์นะครับ คลิกเข้ามานะครับ ให้เราทำการเชื่อมลิงก์โลโก้เข้ากับหน้า Home ของเว็บไซต์นะครับ ผมคลิกที่เครื่องมือ Use Dynamic Content นะครับ เสร็จแล้วผมเลือก Home Page Link นะครับ คลิกที่ Save นะครับ เสร็จแล้วมาคลิกที่ Save ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองกลับมาดูส่วนของหน้าบ้านนะครับ ผมจะลอง refresh หน้านี้ดูนะครับ ผมก็จะได้โลโก้ของผมนะครับ เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเราสามารถคลิกที่โลโก้นะครับ มันก็จะพาไปที่หน้า Home ของเว็บไซต์นะครับ กลับมาที่ส่วนของหลังบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปมาทำการแก้ไขในส่วนของเมนูนะครับ คลิกแก้ไขนะครับ ตรงฟันเฟืองนี้นะครับ ให้เราคลิกเลือก select เมนูนะครับ เลือกเมนูสำหรับส่วนของ Header นะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับ เว็บไซต์เราอาจจะมีหลายเมนูนะครับ ให้เราทำการเลือกเมนูที่ถูกต้องสำหรับส่วนของ Header นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Save นะครับ ต่อไปไปทำการแก้ไขในส่วนของปุ่มนะครับ คลิกที่แก้ไขนะครับ เปลี่ยนข้อความของปุ่มตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกแก้ไขลิงก์ของปุ่มนะครับ ผมจะเปลี่ยนข้อความของปุ่มนะครับ ต่อไปแก้ไขลิงก์ของปุ่มนะครับ ก็มาที่แถบเมนูลิงก์นะครับ สำหรับลิงก์นะครับ ถ้าเป็นลิงก์ภายในเว็บไซต์ของเราเองนะครับ เราสามารถใช้งาน Use Dynamic Content ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นลิงก์ภายนอกนะครับ เราต้องไปทำการคัดลอกลิงก์มาก่อนนะครับ โอเค ผมจะทำการคัดลอกลิงก์ภายนอกมาใส่นะครับ ถ้าเป็นลิงก์ภายนอกเราก็คัดลอกลิงก์มาใส่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรง link Target นะครับ ผมต้องการที่จะให้ link Target เป็น New Tab นะครับ ผมก็มาเลือกที่ New Tab นะครับ เวลาคลิกลิงก์ที่ปุ่มนะครับ มันก็จะเปิดที่หน้าต่างใหม่นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะทำการแก้ไขในส่วนของปุ่มนะครับ ก็มาที่ Design นะครับ เสร็จแล้วมาที่แถบเครื่องมือปุ่มนะครับ ส่วนตรงนี้เราสามารถที่จะทำการออกแบบส่วนของปุ่มได้นะครับ โอเค ผมจะลองทำการออกแบบส่วนของปุ่มให้ดูเบื้องต้นนะครับ ไปที่แถบเมนูแรกเลยนะครับ ก็คือส่วนของการจัดวางนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีรูปแบบของการจัดวางนะครับ เป็นรูปแบบของการจัดวางแบบชิดซ้ายนะครับ จัดกึ่งกลางแล้วก็ชิดขวานะครับ ต่อไปเป็นรูปแบบของการตกแต่งส่วนของปุ่มนะครับ ส่วนของ Text Size นะครับ ก็คือส่วนของ Text ที่อยู่ภายในปุ่มนะครับ ตอนนี้ส่วนของ Text Size มีขนาดอยู่ที่ สิบสี่ พิกเซลนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ Text Color นะครับ ตอนนี้ Text Color เป็นสีขาวนะครับ ส่วนของ Text Color แล้วก็ส่วนของ Background ของปุ่มนะครับ ควรจะเป็นสีที่แตกต่างหรือว่า Contrast กันนะครับ ตรง Text Color นี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีแถบเครื่องมืออยู่ สอง แถบนะครับ แถบแรก Desktop นะครับ แถบที่ สอง ก็คือ Hover นะครับ แถบแรกนั้นก็คือรูปแบบของปุ่มที่เรากำลังมองเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนของ Hover ก็คือรูปแบบของปุ่มที่เราเอาเมาส์มาวางนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะทำการแก้ไขส่วนของ Hover นะครับ เราก็คลิกที่ Hover นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการแก้ไขนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ Background นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะทำการแก้ไขสีนะครับ เราก็ทำการเลือกสีได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมต้องการที่จะทำการเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินนะครับ โอเค สีของ Background เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ยัง contrast กับสีของ Text ที่เป็นสีขาวอยู่นะครับ ต่อไปเป็น border ของปุ่มนะครับ อันนี้ไม่ต้องการนะครับ ต่อไปเป็นสีของ border อันนี้ก็ไม่ต้องการเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ border radius นะครับ ก็คือความโค้งมนของปุ่มนะครับ ถ้าเราต้องการความโค้งมนของปุ่มนะครับ ก็เลื่อนขึ้นมาที่ประมาณ สี่สิบ พิกเซลนะครับ ต่อไปเป็นรูปแบบของฟอนต์ที่อยู่ภายในปุ่มนะครับ วิธีการเลือกฟอนต์นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่แถบนี้เลยนะครับ ในนี้ก็จะมีรูปแบบของฟอนต์ต่างๆ ขึ้นมาให้เราเลือกมากมายนะครับ ซึ่งรูปแบบของฟอนต์ต่างๆนะครับ จะเป็น Google Font นะครับ สำหรับตัวอย่างรูปแบบของฟอนต์ต่างๆนะครับ ก็เข้ามาดูที่ font dot google dot com นะครับ สำหรับภาษาไทยนะครับ ก็มาเลือกที่ language นะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกที่ไทยนะครับ เราก็จะเห็นชื่อของฟอนต์นะครับ โอเค ผมลองเลือกฟอนต์ที่มีชื่อว่าสารบัญนะครับ ผมก็คัดลอกเอาชื่อสารบัญมานะครับ เสร็จแล้วกลับมาที่หน้าแก้ไขนะครับ ผมวางชื่อฟอนต์ลงไปในช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็เลือกฟอนต์สารบัญนะครับ รูปแบบของฟอนต์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นฟอนต์สารบัญนะครับ ต่อไปเป็น font weight นะครับ ผมจะลองเลือกรูปแบบของฟอนต์ที่มีขนาดตัวหนาขึ้นนะครับ ไปดูแถบต่อไปนะครับ ก็คือแถบ Spacing นะครับ แถบ Spacing นั่นก็คือส่วนของการออกแบบขนาดของปุ่มนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูที่ Spacing นะครับ เราจะเห็นว่ามีเครื่องมือของการจัดขนาดส่วนของปุ่มอยู่นะครับ ลองคลิกดูที่เครื่องหมายลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าปุ่มของเรามีขนาดที่เปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้เป็นการปรับแต่งส่วนของด้านบนและก็ด้านล่างนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นการปรับแต่งส่วนของด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ เมื่อเราทำการปรับขนาดส่วนของปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็คลิกที่ Save นะครับ คลิกที่ Save ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ มาคลิกที่ Save ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองกลับมาดูส่วนของหน้าบ้านกันนะครับ ผมจะลอง refresh หน้านี้ดูนะครับ โอเค ผมก็จะได้รูปแบบส่วนของ Header ใหม่นะครับ ที่ผมได้เพิ่งทำการออกแบบไปนะครับ โอเค ต่อไปเราไปทำการออกแบบส่วนของ Footer กันนะครับ กลับมาที่ส่วนของหลังบ้านนะครับ ให้เราทำการคลิกที่ Add Global Footer นะครับ ให้เราทำการคลิกที่ Add Global Footer นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ Build Global Footer นะครับ คลิกที่เครื่องมือ Choose Premade Layout นะครับ ตรงกล่องตรงกลางนี้นะครับ เสร็จแล้วมาที่เครื่องมือ Import นะครับ ไปที่แถบ Import นะครับ คลิกเลือกไฟล์นะครับ มาที่โฟลเดอร์ Element นะครับ เสร็จแล้วไปที่โฟลเดอร์ Footer นะครับสำหรับ Footer นะครับ มีรูปแบบของ Footer อยู่ ยี่สิบ รูปแบบนะครับ ซึ่งตัวอย่างของ Header นะครับ ผมได้ทำเป็นรูปภาพ screenshot เอาไว้ให้นะครับ สามารถดูได้ในโฟลเดอร์ screenshot นะครับ ในนี้ก็จะมีตัวอย่างรูปแบบของ Footer มาให้เราเลือกนะครับ โดยตัวอย่างรูปแบบของ Footer นะครับ ก็จะมีตัวเลขกำกับอยู่นะครับ โอเค ผมจะทำการเลือกรูปแบบของ Footer ที่ แปด มาใส่ในเว็บไซต์ของผมดูนะครับ ผมกลับมาที่หน้าออกแบบนะครับ ผมเลือก Footer รูปแบบที่ แปด นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม Import นะครับ ผมก็จะได้รูปแบบของ Footer ที่ แปด นะครับ เข้ามาในเว็บไซต์ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปทำการแก้ไขนะครับ ให้เราคลิกที่ Save ตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับ มาคลิกที่ Save ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองกลับไปดูส่วนของหน้าบ้านกันดูก่อนนะครับ ผมจะลอง refresh หน้านี้ดูนะครับ โอเค ผมก็ได้รูปแบบของ Footer รูปแบบที่ แปด เข้ามาในเว็บไซต์ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการแก้ไขในส่วนของ Footer นะครับ ก็คล้ายกันกับวิธีการแก้ไขในส่วนของ Header นะครับ ก็คือให้เรามาที่ส่วนของหลังบ้านนะครับ เสร็จแล้วไปที่แก้ไขนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ผมจะลองทำการเปลี่ยนส่วนของโลโก้นะครับ คลิกแก้ไขนะครับ ใส่ลิงก์ให้โลโก้นะครับ เป็นหน้าโฮมเพจนะครับ ส่วนของข้อความนะครับ ก็คลิกแก้ไขนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอส่วนของการแก้ไขส่วนของบทความนะครับ เมื่อเราแก้ไขเสร็จแล้วก็คลิกที่ Save นะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ Social Icon นะครับ ก็คลิกที่แก้ไขนะครับ เราจะเห็นว่ามีเครื่องมือโซเชียลต่างๆนะครับ สำหรับส่วนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ เราก็ลบมันทิ้งไปนะครับ ส่วนที่เราต้องการนะครับ เราก็แก้ไขนะครับ คลิกแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการแก้ไขในส่วนของลิงก์นะครับ โดยทำการใส่ลิงก์ของโซเชียลต่างๆ เข้าไปนะครับ เมื่อทำการแก้ไขเสร็จแล้วก็คลิกที่ Save นะครับ ส่วนของข้อความตรงบริเวณนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลิงก์นะครับ ให้เราคลิกเข้ามาแก้ไขนะครับ ทำการแก้ไขข้อความให้มันเป็นข้อความของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเปลี่ยนลิงก์นะครับ โดยคลิกเครื่องมือตรงนี้นะครับ ทำการวางลิงก์ ยู อาร์ แอล ลงไปช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่โอเคนะครับ เมื่อเราทำการแก้ไขเสร็จแล้วก็คลิกที่ Save นะครับ ส่วนของ Copyright ก็ทำการแก้ไขได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เมื่อเราทำการแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ ปิดหน้าต่างนี้ออกไปนะครับ เสร็จแล้วมาคลิก Save ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองกลับมาดูส่วนของหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมลอง refresh หน้านี้นะครับ โอเค ผมก็จะได้รูปแบบส่วนของ Footer แล้วก็ส่วนของ Header ใหม่นะครับ ตามรูปแบบที่ผมต้องการแล้วนะครับ